สวัสดีครับ วันนี้อยู่ปาดังเบซาร์ครับ มาเลเซีย นี่ครับรถมาเลครับ ใส่หอมมาจากศรีสะเกษครับห้าตัน นี่มีรถมาจากมาเลเซียนะครับ ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ วิ่งมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ลงเสร็จว่าจะไปใส่ทุเรียนยะลานะครับ คงจะนอนพักอยู่ประมาณสักวันก่อนนะครับ ตอนนี้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ขับรถมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เที่ยวนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับ น้ำมันซีลเพลาข้างนะครับ น่าจะรั่วครับ น้ำมัน น้ำมันเฟืองท้ายออกเต็มล้อแม็กเลยข้างหลัง เดี๋ยวลงเสร็จเราไปค่อยไปซ่อมต่อ โอเคครับ